สภาพพระแต่ละองค์ไม่เหนื่อยเอ้ยไม่ไหวโทษทีเหนื่อยเลยเอาไปเนี่ย
ก็คุณเอ็มก็ลองว่ามาดูครับผมก็พร้อม
อันนี้โอเคเนี่ยสององค์เนี่ยผิวเดิมใช้ได้เลยแต่ที่เหลือเนี่ยพระเขาน่าจะเป็นฟอร์มแบบถ้าผมจะเข้าไปปล่อยนะอาจจะแบบได้มาแล้วแบ่งเข้าไปแบบไม่ได้แพงมาก
ผมเรียนคุณเอ็มตรงๆนะฮะผมรับสภาพได้
ผมเนี่ยซื้อได้นะแต่ผมขอต่อรองหน่อยพระชุดเนี่ยจริงๆขายได้เพราะว่ามันมีทองมาด้วยเอาไปแบ่ง FC เพราะหลังเนี่ยผมไลฟ์สดผมก็แบ่งปันเหมือนกัน
ครับ
ผมซื้อเท่านี้ผมบวกนิดนึงผมไปเลยถ้าอย่างเงี้ยเฮียปล่อยได้
ได้ครับ
ผมบอกตัวเลขเฮียได้เลยเอาไหม
ได้ครับ
อย่างนี้นะคู่เนี่ยซื้อได้ 25,000 เฮียปล่อยไหม
ผมรับได้ครับ
ผมวางก่อนนะ 25,000 ส่วนเนี่ยอันเนี้ยเหรียญเนี่ยผมซื้อเฮีย 10,000 เฮียบอกซื้อมาหมื่นต้นใช่ไหม
ใช่ประมาณผมน่าจะ
ผมซื้อเฮีย 10,000
โอเคครับ
เป็น 35,000 นะ
ครับผม
อย่างเงี้ยผมไปแบ่งได้องค์หนึ่งพร้อมทอง 9,900 บอกเฮียเลยฮะเมื่อกี้เฮียบอกซื้อมา 8,000 9,000 10,000 ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ผมซื้อเฮีย 9,000 ผมไม่ขาย 9,900
โอเคครับผม
ผมเปิดกดจิ้มแล้วนะ 35,000 บวก 9,900 บวก
บวก 9,000 ครับ
9,000 ขาย 9,900 โทษทีเดี๋ยวช่วยซื้อให้อันนี้ซื้อให้ 10,000แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ให้เฮีย 10,000 อันนี้ขอเท่ากันได้ไหมเหรียญละ 9,000 9 2 18
หลวงพ่อแดงผมขาดทุนน้อยหน่อยขอสัก10,000ได้ไหมผมเช่ามาหมื่นประมาณ14,000
อันนี้ 10,000 อันนี้ 9,000 นะ
ครับผม
เป็น 19,000 นะ เหรียญนี้เท่าไหร่ฮะ
องค์นี้ผมจำไม่ค่อยได้ขอราคากลางที่คุณเอ็มไปแบ่ง
11,000 ได้ไหม
ได้ครับผม
11,000 นะเอาบวก 11,000 บาทรวมกันผมได้ 84,000 แล้วอู้จะครบแสนแล้วเนี่ย
ครับผม
พอดีเลยฮะอีก3องค์ 100,000 พอดีจ่ายตังค์
อย่าทำกันเลยคุณเอ็ม
เต่ามหาลาภเท่าไหร่ครับ
ผมจำราคาทุนไม่ได้แต่องค์นี้ผมจำได้
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ผมเช่ามารู้สึกจะ 20,000
อ๋ออันนี้เฮียเช่ามาเมื่อปีที่แล้วเนอะมันจะสูงหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ 20,000 ประมาณ 25,000 เนี่ยมั้งครับ
เหรียญหนึ่งตอนนี้จริงๆน่าจะขายได้ประมาณหมื่นกลางๆขายได้แต่เฮียจะปล่อยหรือเปล่านั่นเอง
ครับ ผมปล่อยฮะเพราะผมรู้ราคาที่ผมรู้หมดแล้ว
แต่พระนี่เล่นหลักพันนะตัวองค์พระเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ไม่ลงกับทองเนอะอันเนี้ยพระไม่ได้แพงนะ
ครับ ตีให้ผมเลยถ้าผมรับได้ผมก็โอเคผมไม่ใช่คนเรื่องมาก
ผมช่วยเฮียแล้วกันผมว่าเฮียน่าจะ happy แหละอันสององค์เนี้ยผมซื้อเฮีย 8,000 ได้ไหม
ได้ครับผม
อ่ะส่วน เหรียญนี้จริงๆมันขายได้หมื่นกว่านะถ้าซื้อเฮียสัก 13,000 14,000 ผมซื้อได้แต่เฮียจะปล่อยหรือเปล่านั่นเอง
ให้เจ็บตัวน้อยหน่อยได้ไหมครับคุณเอ็มผมขอสัก 15,000 ได้ไหม
อ่ะหมื่นมีเฮา 15,000 นะอ่ะผมได้ตัวเลขแล้ว 107,000 ตรงนี้นะ